สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะลุงจะมาพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ทั้งชนิดโฟมและชนิดเจลนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไร ดียังไงเหมาะสำหรับผิวแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันค่ะ การล้างหน้านะคะเป็นขั้นตอนพื้นฐานในการดูแลผิวที่คนเราเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเจอทั้งมลภาวะฝุ่นควันนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยอาจทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดสิวหรือว่าริ้วรอยจุดด่างดำก่อนวัยอันควรได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ การล้างหน้าเป็นวิธีดูแลรักษาผิวที่ดีที่สุดและเป็น step แรกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปัญหาในระยะยาวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือชนิดโฟมและชนิดเจลนะคะ ตัวแรกก็คือชนิดโฟมเนาะชนิดโฟมเนี่ยเขาจะมีลักษณะเนื้อเป็นฟองนะคะจำนวนมากเลย ถ้าเราไปขยี้หรือว่านวดกับน้ำเนี่ยก็จะทำให้เกิดฟอง โดยสารสำคัญนะคะที่อยู่ในตัวโฟมเนี่ยก็คือสารลดแรงตึงผิว โดยตัวแรกนะคะที่เราจะพูดถึงกันก็คือ เอส แอล เอส ซึ่ง เอส แอล เอส เนี่ยก็คือสารโซเดียมลอริลซัลเฟตนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารที่ช่วยลดแรงตึงผิว แล้วก็มีตัวที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้านะคะ แต่บางคนอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ก็มีสารอีกตัวหนึ่งที่เอามาใช้กันนะคะ เป็นสารลดแรงตึงผิวอีกชนิดหนึ่งก็คือ เอส แอล อี เอส นะคะ ตัวนี้ก็คือโซเดียมลอเรตซัลเฟตนั่นเองค่ะ แต่บางคนก็อาจจะมีการแพ้อีก ตัวที่เอามาแทนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือโคโค่มิโดโพพิลบีเทนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะที่อ่อนโยนกว่าตัวอื่นๆนะคะ ซึ่งสามารถลดการระคายเคืองได้ค่ะ ถ้าใครแพ้เนี่ยก็ต้องดูดีๆเนาะ เพราะว่าหลังผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวเนี่ยก็จะมีสารสกัดหรือว่าส่วนประกอบบอกไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะ มาถึงหัวข้อที่สองแล้วนะคะ ก็คือลักษณะเด่นของเจลล้างหน้าค่ะ เจลล้างหน้าพูดถึงคำว่าเจลกันแล้วนะคะ เนื้อของเขาจะมีลักษณะที่เป็นใสนะคะ ส่วนประกอบหลักของเขาก็คือน้ำนั่นเอง โดยเจลล้างหน้าเนี่ยก็จะมีลักษณะทั้งแบบมีฟองน้อยหรือว่าไม่มีฟองเลย โดยเขาเนี่ยจะใช้สารประกอบหลักนะคะ ก็คือสารลดแรงตึงผิวที่มีประจุเป็นลบนะ ซึ่งทำให้เกิดฟองน้อยนั่นเองนะคะ และยังช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกแล้วก็อ่อนโยนอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ว่าผิวแบบนี้เหมาะกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแบบไหนนะคะ โดยแบบแรกคือแบบโฟมค่ะ โฟมล้างหน้านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถขจัดนะคะ สิ่งสกปรกแล้วก็ความมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ โดยเขาเนี่ยจะมีสารที่ช่วยลดแรงตึงผิวเนาะ ซึ่งสารชนิดนี้เนี่ยเป็นสารที่ช่วยขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็ทำความสะอาดผิวนะคะ แต่ถ้ามีสารตัวนี้เนี่ยมากเกินไปนะคะ อาจไปชำระล้างไขมันดีที่อยู่บนใบหน้า แล้วก็ลดความชุ่มชื้นของใบหน้าเนาะ อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่าย หรือว่าแพ้หรือว่าเออทำให้ผิวของเราเนี่ยบางนะคะ ก็ต้องดูกันดีๆเนาะ และอีกตัวหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นด่างมากเกินไป เขาจะไปทำปฏิกิริยากับไขมันนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยอาจเกิดอาการบวมแดงแล้วก็ระคายเคืองได้ง่ายนั่นเองค่ะ โฟมนะคะจึงเหมาะกับคนที่มีผิวผสมหรือผิวมันค่ะ ไม่เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือผิวบางนะคะ เพราะว่าคนที่มีผิวที่แห้งกร้านเนี่ยอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าชนิดเจลนั่นเองค่ะ โดยชนิดเจลเนี่ยก็คือไม่ต่างจากโฟมเลยก็คือดีเหมือนกัน ชนิดเจลเนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีผิวมันผิวผสมนะคะ หรือว่าผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เนาะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความถนอมผิวมากกว่าอ่อนโยนมากกว่า แล้วก็ทำความสะอาดผิวได้ดีเหมือนกันเลยนะคะ และขณะเดียวกันนะคะ ในการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยเขายังสามารถช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นหรือว่าไขมันดีบนผิวหน้าค่ะ เมื่อเราล้างหน้าไปแล้วเนี่ยหน้าจะไม่ค่อยเอียดเนาะ เพราะว่าแบบเจลมันจะมีความแบบอ่อนโยนมากกว่านั่นเองค่ะ และใครนะคะที่เป็นคนที่มีสภาพผิวที่เป็นสิวง่ายเนาะ แนะนำให้ใช้เจลที่มีส่วนผสมนะคะของน้ำมัน tea tree oil หรือว่ากรดซาลิไซลิกเนาะ พวกนี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์ที่ช่วยต่อต้านนะคะ เชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดสิว หรือว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยมีการอักเสบนะ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับคนที่เป็นสิวได้ง่ายค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาสาระนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล้างหน้า หรือว่าผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวชนิดโฟมและชนิดเจลนะคะ ใครนะคะที่เห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe แล้วก็ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าความรู้อะไรเนี่ยเกี่ยวกับความงามหรือว่า beauty ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ